สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วครับ เสี่ยบิ๊กรถบ้านสะเก้าเจริญยนต์ครับ วันนี้เข้ามาใหม่ครับ เป็นนิสสันมาร์ชนะครับ ราคาเบาๆเลย งวดไม่ถึง ห้าพัน นะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ เข้ามาใหม่เลยยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ วันนี้จะให้มาดูก่อน ซื้อเข้าก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ครับผม เป็นสีขาวนะครับ มีล้อแม็กมาด้วยนะครับผม ล้อแม็กสวยๆเลยนะครับ นี่ครับผม สภาพยังไม่ได้ล้างนะครับ นี่คือยังไม่ได้ล้างนะครับ ซื้อมาจากจากของเก่าก็เอามาอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาล้าง เก็บใหม่อีกทีหนึ่งนะครับผม ล้าง ขัดขี้ไคลทำความสะอาดภายใน นี่ครับ สวยนะครับผม ใครหาอยู่ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ คันนี้ อ่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม เดี๋ยวรอดูตอนล้างเสร็จนะครับ ว่าจะหล่อขนาดไหน ขอบคุณครับ